บ้นเดมอ,อ่าก็ประมาณสอาวันก่อนใช่ก็คือมีถือโอกาสได้เข้าไปสวัสดีปีใหม่ทั้งพี่พี่ทีมงานทีมข่าวหรือผู้ใหญ่ท,ทุกคนที่อยู่ในช่องด้วยครับเพื่อจริงๆก็คืออยากจะยืนยันให้เห็นว่าจริงเราก็จากกันอย่างโอเคนะสวยงามนะไม่ได้มีปัญหาอะไรและเข้าไปก็ทุกคนก็ให้การต้อนรับอย่างดีๆแฮปปี้มาก อะไรนะครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่วาอะไรนะครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่าอ๋อผู้ใหญ่ก็เข้าไปถึงเขาก็คุยเขาก็ถามก่อนว่าเออเป็นยังไงบ้างเขาก็เหมือนกับว่าเล่าให้เราฟังว่าเออเขาก็รับรู้เรื่องราวมานะว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาก็สอนเราด้วยแล้วก็อธิบายว่าแบบเออจริงๆทุกการเปลี่ยนแปลงมันก็ มันก็ต้องเกิดขึ้นตามธรรมชาติก็ขอให้ไปเจออะไรที่ดีดๆเขาก็ไพรอเราอย่างดีครับตอนมีภาพออกมาแฟนๆก็รุนว่าเฮ้ยหรือว่าโกจะคัมแบ็์ผมไปถึงที่ช่องที่ช่องก็น่ารักมากนะฮะก็คือให้ให้ผมแบบเออเอาทางทีมโซเชียลอะไรเงี้ยมาถ่ายแล้วก็เอาลงในช่องทางต่างๆของช่องแถมยังให้ผมไปออกในรายการสดของช่องออด้วยตอนนั้นพอดีดใช่แล้วก็ผมก็ฝากไปบอกว่าเนี่ยฝากแฟนช่องเจ็ดทุกคนนะฮะติดตามละครของโกนะครับแต่เป็นละครรีรันนะครับบอกไปอย่างนี้ ใช่คร<ต>ัตอนนี้ก็ยังคงยังยังไม่ไม่ได้ไปถ่ายละครใหม่ในเร็วๆนี้แต่ก็หวังว่าอนาคตถ้าเกิดมีโอกาสก,าก็อยากจะไปเหมือนกันครับอนแอบติดภาพเราไป็นโคชเจ็ปแล้ว,ว,ลว,วหมายถึงว่าแฟนๆ<ช>อ๋อ,อก็อยังไงก็ก็ขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเห็นภาพผมเป็นแบบไหนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมดะที่ยังเห็นเราอยู่ในอยู่ในสายตาใช่แล้วก็เออก็จะมีแฟนๆที่เป็นแบบ คู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แฮปปี้เพราะว่าเมื่อวันก,อนก่อนที่บอกที่เข้าไปที่ช่องเนี่ยก็เจอน้องพิงคอยด้วย mm hmm. ได้เจอน้องใช่แล้วก็จังหวะพอดีมากได้เจอกันคุยกันถ่ายคลิปถ่ายรูปเข้ารายการสดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย mm hmm. ก็ถือเป็นจังหวะที่ดีเพราะจริงๆเราก็คิดถึงแล้วก็ เป็นห่วงอยากจะถามสาระทุกสุดดิบเขาอยู่ตลอดเวลายอ,อย่างวันนึงครับุณผู้ใหญ่ให้โอกาสที่จะเข้าไปร่วมแจม,มเข้าไปแบบว่านิดนึองอย่างเงี้ยกัแบบทายช่องเจ็ดก็พร้อมที่จะไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วกับพิมพ์คอยเองเหมือนล่าสุดที่แบบตอนที่เรามีข่าวออกจากสังกัดที่พิมพ์อยก็แบบคอย,คอยให้กำลังใ,ใจด้วยใช่ไหมใช่ใช่ก็แน่นอนแล้วคือคือเขาน่ารักมากแล้วก็คิดถึง ทั้งพิงคอยแล้วก็ครอบครัวด้วยนะเพราะเวลาเราไปกองละครไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเจอทั้งคุณพ่อคุณแม่ครับางทีก็เจอน้องสาวเจออะไรเงี้ยก็เหมือนกับว่าคิดถึงทั้งครอบครัวเลยนะครับก็อยากจะให้น้องตั้งใจทํางานแล้วก็ไปปีนี้ขอให้ปังๆมีอนาคตที่สดใสอย่างนี้มันจะกลายเป็นการปิดตำนานพิงคอยกับโคเว,วสิบไหมคะก็จริงๆไม่ได้ปิดตำนานอะไรหรอกครับเราก็ยังแบบ มีมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันเป็นห่วงกันหวังดีต่อกันอยู่เรื่อยๆก็อาจจะแค่ไม่ได้เจอในหน้าจออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านอกนอกนอกเหนือจากนั้นเราก็ยังเจอกันยังก็อยากอยากจะนัดเจออยากจะนัดกินข้าวอะไรเงี้ยตลอดเวลาก็เจอในโซเชียลอะไรเงี้ยได้อ่าแฟนแฟนแอบเสียดายมากๆเลยครับพิ้ก้กับพีอ๋อก็จริงๆโอ้น้องพิงค์พอยเขาก็เล่นคู่กับใครเขาก็เคมีดีเข้ากับได้ทุกคนแหละ ใช่ก็อยากจะให้ติดตามผลงานเขาต่อไปหลังจากอิสลามเป็นไงบ้างครับคุณโก้ครับผมก็ได้เจออะไรใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆสถานที่ใหม่ๆผู้คนใหม่ๆครับก็แฮปปี้แล้วก็สนุกมากรวมถึงแบบมันก็เหมือนท้าทายตัวเราเองด้วยเหมือนกันครับที่เราต้องมาเจอกับคนใหม่ๆที่เขาแบบเออเหมือนเหมือนกับว่าแบบทางานมาในอาจจะเติบโตมาในคนละที่กับเราเออใช้คํานี้ดีกว่า ซึ่งเราก็ต้องตั้งใจทําในพาร์ทของเราให้เต็มที่นะครับซึ่งพอมาเจอแบบเนี้ยเราก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะเหมือนกันเป็นอะไรที่ดีมากครับอ,อสลับปุ๊บนี่คือแบบดูจีบแบบรัวๆเลยนะตอนนี้มีเรื่องาตอนนี้อครับตอนนี้ประมาณ2ถึง2องสเรื่องแต่ไม่ได้แบบว่าทับซ้อนกันมากนะก็ทยอยทยอยมาเรื่อยๆใช่ครับ,รบอ,อะไรนะย,รยังรับได้อีกยังรับได้อีกยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ออนะฮะก็จริงจริงๆมีคนติดต่อมา พอสมควรเหมือนกันแต่ว่าเราก็ต้องแบบตั้งใจโฟกัสเป็นทีละทีละเรื่องไปเพราะเราอยากให้ทุกผลงานออกมาแบบเราเต็มที่กับมันจริงไม่อยากแบบมาย้อนดูตัวเองแล้วแบบอตอนนั้นน่าจะทําแบบนั้นตอนนั้นน่าจะทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าตัวเองเนื้อหอมไหมพอแบบสลับก็ไงานหมดมากม่ให้รอผมว่าทุกคนก็คงเป็นเหมือนกันแหลาาะจีนก็ไม่หอมค่ะฉีดก็หอมวันนี้ลืมฉีดด้วยเนี่ยเออทุกคนก็คง ก็คงเนื้อหอมกว่าผมเยอะครับผมก็ปกติปกติหรืว่าเป็นอิสระปุ๊บนี่คือไปไล่มูปั๊บเลยไม่ไม่เราไม่ไสายมูใช่ไหมเออก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับเป็นสายมูแบบเต็มตัวแต่ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรดีๆมาบอกหรือแบบมาให้ทําถ้ามันไม่ได้ลําบากมากเราก็เออโอเคคือทุกคลิปว่า้นใครบอกใครกิก็ไปหมดบ้านี่ไปเคิร์มนะเราเคิร์นะอะไรเนี่ยแต่การเพลงเพราส ก็อ๋อใช่พูดถึงเรื่องเพลงนะฮะทุกทุกคนครับเพลงเนี่ยก็รู่ทพอมกำลังจะปล่อยเพลงด้วยนะครับในประมาณช่วงน่าจะปลายปลายกุมภานะครับน่าจะได้ฟังซิงเกิลใหม่กันรวมไปถึงช่วงประมาณปลายมีนาเนี่ยก็จะมีคอนเสิร์ตซึ่งคือเหมือนกับว่าเราจะทําเป็นอัลบั้มครับเพลงแล้วก็จะเหมือนเอาเพลงที่ผ่านๆมาเนี่ยรวบรวมบวกกับเติมเพลงใหม่เข้าไปเป็นอัลบั้มแล้วเราก็จะจัดคอนเสิร์ตซึ่งคนอื่นเขาจะใช้คําว่าแบบคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มอะไรเงี้ยแต่ของเราจะใช้คอนเสิร์ตปิดอัลบั้ม อ่าคือเหมือนกับว่าแบบเดินทางถึงจุดนี้เราปิดอัลบั้มแล้วก็ปักธงไว้เพื่อเราจะเดินทางไปต่ออะไรอย่เงี้ยครับก็จริ่งอยากให้ถ้าใครที่ชื่นชอบหรือว่าเอออยากจะฟังเพลงเพราะๆนะฮะก็ติดตามข่าวสารกันได้โอเคครับขอบคุณค่ะขอบคุณคนครับ